ข่าวเที่ยงได้ใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงตรงนะครับช่วงนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ตึกบัญชาการการรถไฟแห่งประเทศไทย นายสุชีพสุขสว่าง รองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการเดินรถ และพลเอกธวัชชัยชวนสมบูรณ์ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ กองบัญชาการกองทัพไทย รับมอบเวชภัณฑ์ยาซาร่า บรรเทาปวดลดไข้ จำนวน 300,000 แผง มูลค่าทั้งสิ้น 2,400,000 บาท จากนางสาววราพรวีรภุชงค์ รองกรรมการผู้จัดการ และนางสุวรรณาบุญคุณศักดิ์ ผู้จัดการฝ่ายโฆษณา บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของการรถไฟ ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ต่อไป